ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุขคน นี่ก็พอๆกับซ่องน้องมิตรอีกแล้ววันนี้ป้าลุงเอ้ย เมื่อยแห้ง มาหาเห็ดป้าลุงเอ้ย มาหาเห็ด เอาเห็ดปวกเด้อเห็ดปวกเด้อว่าซั่น เมื่อยเมื่อยป้าลุงเอ้ยมาหาเห็ดปวกกันได้ นี่ก็เป็นเห็ดของน้องมิตรป้าลุงเอ้ย เอาทั้งเห็ดปวกเห็ดตาบนี่ไปเลยดอกใหญ่นี่ เห็ดตาบเห็ดปวกเห็ดคอนก็มาไปเลยเห็ดปวกน่ะหมุนไปแล้วอยู่หลุมผู้ ไปเลย เอาพากันหมุนเห็นยังอ่ะนะ
ได้เฮ็ดปลวกแดง
เอาน้องคิดจะสิไปยังน้องคิด ฝึกทหารบ่ ฝึกทหารว่าซั่น น้องคิดไปเลย เอา จะสิไปซั่นน้องคิด ฮึ เขาจะพาไปหาเห็ดว่าซาน จนเซเอาน้องขีด สวัสดีปะลุงน้องขีด
สบายดีไปลุง
น้องขีดไปเลยเมื่อยบ่เมื่อยบ่
แม่
เมื่อยเมื่อยว่าซาน ฝึกทหารไปเลย ฝึกทหารว่าซาน
สบายดีพี่น้อง
ตะ <laughs> หมุนนะแม่หมุนนะแม่ <laughs> ลุยยังระบาดนี่ บ่ตะ บ่ตะไปเลยแอะแต่ได้ยังเนาะได้ยังเนาะ
ระเบิดเอา
ว้า <laughs> ระเบิดอาจารย์ <laughs> หากันมาเลยหาเห็ดไปเลย
พอมีอารมณ์ขันเนาะเมื่อย
ว้า
ถือท้องหน่อไม้อีบ
ท้องหน่อไม้ไปเลยห้องบ่ตะ
่ จะซีเลยถือหน่อไม้
จนเซ ว่าซั่น
โอ้ บ่เอาเฮ็ดเอาหน่อไม้
เอา เอา มาเฮ็ดเพิ่นเอาหน่อไม้ไปลงเลย
อัน
เอา <laughs> บ่ตะไปลุงบ่ตะ พอกัดบ่ตะเด้อไปลุง <laughs> เมียบ่มานะมื้อนี้ปล่อยโอกาสว่าซั่น ขอโอกาสในเด้อว่าซั่น ไปลุงเอ้ย
เมียมีเมียพี่ต้องมา
<laughs> ถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มีเอา <laughs>
เมียเพื่อเจอกัน
เมียเพิ่เจอกันว่าซะเราคิด <laughs> ทีมงานหลงทางไปเลย <laughs> มาหาเห็ดหลงทางไปเลยผู้ มีแต่น้ำอย่างไปทางนี้ก็มีแต่น้ำไปเลย ถ้าภาพบ่คมบ่จักก็ขอโทษขออภัยไปเลย ภาพบ่สวยบ่งามก็ได้ ขอย่างถ่าย <laughs> ย่างไปย่างไปตามไหนา ย่างไปตามไหนาพ่อพายบาดนี้เอา คือบ่ลุยน้ำเลย ป้าทบกันออกฝึกงานไปเลยมือแรก
เอาคนงานเอาคนงาน
<laughs> ออกผลงานไม่ตาปะ เอาหมูจากทางกลับเลยว่าสัตว์ ผู้ ผู้พามากันอย่างจะสิบรอดไปเลย เสือจีบูนี่ โอ้ยภาพก็ได้ มันสั่นไปเลย ขอโทษน้ำลายลาย เอา มากันอยู่หกคน เจ็ดคนไปลูกเอ้ย ไปแม่นำกันเด้อไปลงเด้อ หลอกแม่นำกันเอาสุมเจ้าเห็ดหยังอันนี้
คนงาน
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดว่าซั่น เก็บเห็ดไปเลยเห็ดปวกเห็ดปวก
มัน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 
มันมันไปเลย
โอ้ย น้องมิดได้จากบกเก็บเอามันเบิดอะไรโอ้
เอา ถ่ายคลิปให้ไปลุงเบิ่งไปลุงเอ้ย
ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งซะน้องมิตร
โอ้ ยัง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 อยู่
เนี่ย
กินแกบไปเลยไปเลย
อ้าวจุ่มก็มี
เอา
มีนะ จุ่มก็มีบ้านก็ได้พี่น้องเอ้ย
จุ่มก็มี
อย่างมา
เห็ดปวกเห็ดปวกไปเลย
แล้วคนมันดวงดี อย่างมาตามทางก็โดนเลย
คนดวงดีว่าซั่น
แม่ที่เจ้าไปมาทางนี้บอก
เห็นไหมเนาะก็จะเก็บให้ก็ได้ เขามาเบิ่งแล้วผมจะเห็นก่อน
เอา
แสดงว่าดวงมันจะดีกว่า
บ่ตาไปแล้วไปลงไปบ่ตานี่
สาวน้ำดาวสาว
ไปแล้ว <laughs>
ตัวตาน้ำดาวพระเจ้าต่อย
นั่นดาวประชาต่อยว่าซั่น
เออ ใช่ ปากนี่น้องของมุก
เอ้า
เมียปล่อยโอกาสมาเนี่ยไปด้วยบ่ตานะ เอา
เมียไม่มา
<laughs> ยังไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มีเอาน้องคิดใส่มาแมทปุ๊
เบิดแล้ว
ยังติดน้ำมัน
บายบาย
เอา
หมดเลยค่ะพี่น้องจักหมดหมดนะ
เปิดแล้วไปเลยไปเลาะไปน้องกันไปลง
หลอกไปน้องกันอีกปะ
เอามาพอเฮ็ดไปลงเลย นี่เฮ็ดนี่ ป้าตลอดจนเมื่อยไปเลยมันนี่ เลาะโคกหัวขยองไปลง โพดโพ ไปลงเลยนี่ เฮ็ดออกมาแล้ว ไปเลาะไปน้องกันไปลงได้ออกมาเลย เอาน้องคิดก็ไม่ตาไปลงเลยเลาะมาเลย
แม่นกำลังหมุนป่าอยู่
หมุนป้าหมุนร่องไปเลยนี่น้องคิดเฮ็ดนี่
หาเฮ็ดหาเฮ็ดเช่นเก่าเช่นเคย อ้าน้องคิด เฮ็ดอะไรเนี่ย
อ้าว อ้าว เฮ็ดเฮ็ดยังอันนี้
เฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง
เฮ็ดนาแหละว่าซั่น
อะไรนะหมอ
เฮ็ดนาคือน้องคิดเลยเอาบ่แม่นบ่ แม่นบ่น้องคิด
แซ่บ แม่ เมื่อหนึ่งกินก็แซ่บเฮ็ดอันนี้เขาจะเอิ้นเฮ็ดรวมเด้
บ่แม่นนะจ๊ะ หน้าน้องคิดแน่ยังซั่นหน้าน้องคิดน่ะ
ฮะ
หน้ายังหน้าน้องคิดน่ะ
หนาโพด
หน้าคนแฮ่
เขาจะเอิ้นว่าเฮ็ดรวมอะไรพี่น้อง
เฮ็ดรวมไปเลยไปเราไปน้องกันไปลง
มันสิมีอันเฮ็ดหนามองแล้วก็เฮ็ดหนาแลแล้วก็ เห็ด
<laughs> เอาพ่ออีกแล้วไปเลย น้องคิดมานมานไปเลยน้องคิดนะ
มันเป็นหมูได้เห็ด
เฮ็ดนี่อยากเป็นหมู่ว่าซั่น อยากเป็นหมู่กับน้องคิดบ่เฮ็ดนะฮะ
ย่านอยู่
เอา <laughs> มาเลยว่าซั่น
มาเลยมาเลย มาเลยว่าฉันเอาผิดว่ามันสิบ่อยากไปหาไกลว่าซั่น
น่ะน้องคิดมานมานไปเลยน้องคิดนะ เอาเคลียร์บังอีกเด้อน้องคิดเด้อ นั่นมานอีกแล้ว
เป็นหมูได
มานไปเลยน้องคิดนะ
้
เราเฮ็ดปวกก็บ่ได้เฮ็ดปวกบ่เลย เฮ็ดปวกก็ได้บ่หลาย
เฮ็ดหยังก็เอาเบิด
แต่ว่าเห็นเฮ็ดหยังก็เอาเบิดไปเลย
เบิดกูเฮ็ด กินเป็น
เฮ็ดหยังกินได้ก็เอาเบิดเลย
แม่น เฮ็ดหยังกินเป็นเอาเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันอึดมาไกลว่าซั่น
มาใกล้ไปเลยหัวขยอง
โอ้ยเขียว
แม่น
อัน อัน
ข้างทางบ่อนไปสบายหั่นแหละไปเลย
แม่น แม่นางบ่อยากว่าอย่างนี้แหละ
แม่นเฮ็ดหยังน้องคิดขาวๆในโพนน่ะน้องคิด
อ้าวเบิ่งดูนะเก็ตมันยังขาวๆว่าซั่น
เอา นั่น
นั่นน่ะเฮ็ดไข่ปลา
เฮ็ดไข่ปะลุง ป๊า
ไข่เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
ดโต เฮ็ดไข่ดอกบักใหญ่เลยปะลุงเอ้ย อืม คิดว่าไข่เป็ด
ไข่
ไม่ใช่เห็ดไข่
ปะลุงเอ้ย
โอ้
<laughs>
ไม่ใช่เฮ็ดไข่ฉันมากินจิ
จิโว้ป๊าด
เดี๋ยวให้ปลาลุงเบิ่งดู
อ้าวอยากกินล่ะปะลุงเอ้ย
เฮ็ดไข่จี
น้องคิด <laughs> เห็นเฮ็ดไข่ไปเลยน้องมีเฮ็ดไข่ เฮ็ดหยังน้องคิดน่ะใน อะไรบ่แม่นเฮ็ดโอ้มาหิน
นี่
<laughs>
โอ้ยดอกมันกระเพาะ
เอา นี่น้องคิดใกล้เฮ็ดดอกนี้แล้ว เอาน้องคิดบ่สนเลยดอกนี้
โดนเลยจ้า
โดนเลย โดนเลยจ้า เอา
ไข่มันออกตามพุ่ม
ดอกงามงาม
เฮ็ดไข่เอาน้องคิด
นี่นะ นี่
ป้าโต ไปเลยน้องคิดเอาจะกินเหรอ
น้องขีดเจ้าหมูซ้นเอาเฮ็ดแดง
เอาน้องคิด เฮ็ดอันนี้มันไข่กว่าหมูไปเลย
อืม
เอา
เพราะว่าซื้อมันกับไข่
ชื่อเพิ่นน่ะ แม่นชื่อเฮ็ดไข่ชื่อเพิ่นกันนะ ไข่
ที่เอิ้นแนวอื่นก็บ่แม่น
เอิ้นแนวอื่นก็บ่แม่น
มันก็เลยไข่กว่าหมู
ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยไปเลยย่าง
กินกับแซ่บ
แม่นกินกะแซ่บ
ป่นหอมห่วย
ป่นไปเลยปิ้งป่นป้าตัวขาขนาดเอาเฮ็ดหยังอันนี้นี่นี่นี่
ๆนี่ก็เฮ็ดนั่นแหละนี่นี่น้องขีดอ้าพูด
เอา
เป็นอะไรอีกแค่
อืม
เอาเต็งแล้วน้องคิดเต็งแล้วดอกหนึ่งนะ เอา
เฮ็ดดิน
เออนี่เฮ็ดนั่นแหละอ้าเป็นหมูน้องคิด
เอาเป็นหมู่ว่าซั่น ใช่เนาะ
นี่นะนี่นี่นี่
เอาเลยนะพอรู้ไหมบังอยู่
นี่
นั่น
ไม่แต่ดอกงามๆเลย
เอานี่ดอกนี่
เอากระตามาขางให้ใช่เราพวกเราไม่ติดสีลงกระตากัน
เอาลงกระตากันบ่ซั่น นี่สิลงกระตากัน
อ๋อตัวเน่าเลย
เอา
โอ้ยเสียเสีย
เฮ็ดปัวกับไปเลยคันมันบ่เน่านะหัว
ละลายเนาะ
ได้หลายไปลงเลยได้หาไปเลย
เอามาหลาแน่ ความเฮ็ดปัวมันออกลายมือเลย
แม่นนี่น้องคิดดอกนี่
ตอนเฮ็ดปวกหัวเถาในเมื่อแต่เฮิงคนลุงเลย
เอา เห็ดปวกบ่เฒ่าในเมื่อแต่เฮิงบ่ซั่นไปเลาะไปนำกันไปลุง
มาสิเป็นสาก่อน
ฮึเจ้าเพิ่นมาแต่ไสเฮ้ย
ไปแต่ป่า
<laughs> ป่าเห็ดป่าตัวเห็ดเพิ่นไปลุงเอ้ย ให้เบิ่งก่อนนะเฮ้ย อืมอืม ใบตอง
เออ
อืม
บ่ไปต้องบ่แม่นเฮ็ด
ใบตองเฮ็ดเพิ่นก็ได้หลายเติบเพิ่นเอ้ย มาคนเดียวเพิ่นก็ได้หมาน
โอเค
พอแกงว่าซั่น ไปเลาะไปนำกันไปลุง เอาน้องขีดมาแล้วไปเลยใช้น้องขีดเฮ็ดเจ้าน่ะ <laughs> เฮ็ดให้นะไปเลย เฮ็ดตัวนี้ง่ายกว่าหมู่ เอามาเบิ่งน้องขีดเฮ็ดตัวนี้
มาน้ำดังดังกว่า
เฮ็ดไฟนะจับ
เอา ป้าตัวแม่ตากับบ่ตาไปเลยผู้เหงาออกมาเลย
มาน้ำดังดังกว่าได้นี่
เจ้าหน่อยการ
แม่ เด็กบอกดอก
เจ้าหน่อยบ่ตาก็ได้แป้วแล้วไปเลย
อ้าวมานี่น่ะโคน
เอา
เลย
แม่ตาออกมาแล้วไปเลยผู้
น้อง หมัน
บ่ตาก็มา
อยากใครสิดังเลยเนาะ
ป้าตัวเฮ็ดแม่ตานะไปเลย
เบิ่งแทกดูแทกกับของแม่ตาดูนะ
หมัน
อ้าวพระชิดังอ้าว
ของ ของเถาๆนั่นนะยังเอาอยู่
น้องขีด น้องขีดเอาเฮ็ดใหญ่มามาแลกกันกับเฮ็ดจูม
เฮ็ดเถานั่นนะ
โอ้พระชิกินหลายกว่ากัน
นะเบิ่งห้องมาตากะ
อ้าว
รีบจะเอากับเธอข้างนอกพีได้ไหม
แน่ เอามาแลกกันดูนะกระตาน้องขีดแพ้สีได้หลายเอาบ่
อ้าว
โอ้โห
นี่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 
ฮ่า
เออทั้งบาตาก็ได้
ขั้นแบบนี้นะพ่อไหว
ไว้ดีป่ะลุง
ว่า คำแบบนี้พอไหวฉันเอา
พ่อไหวว่าซั่นว่า
ระวังล้มลงได้ฮะ ง่ายลังนะเด้อฮะ
แม่เฮ็ดเฮากะ
โอ้ปองปอง
เบิ่ง
อะไร
เฮ็ดให้เฮ็ด
เฮ็ดไปอ้อนได้นะ
<laughs>
บ้าที่เฮ็ดเอาเอาให้อ่อนเบิ่ง
เออ พอสิง่ายหลังลงไปนอนลงไปหากระคักกันแล้วพอดีป่องไปเลย
ไม่ได้มีดใช้ห้องนี้นะ
บ่มี
เขาเก็บจากตามจะเขาไปเก็บ
บ่รวมกัน
เอาเบิ่งในปลาลุงเฮ็ดแม่ตา
อ้าวเขามันมีแนวใส่
เฮ็ดน้องขีดตัวนี้
ไม่ใช้น้ำกินเขาเด้
ใส่เขาเอาติวไม่อยากจะเป็น
เฮ็ดขีดเฮ็ดน้องมิดปลาลุงเอ้ย
อยู่สอง
คนถือเจ้าบอกแล้วลงเขาพี่ว่าเจ้า
โอ้ ปลาลุงเอ้ยนี่ อืม
แล้ว
สรุป
น้องเอ้ยทีมงาน
เบิ่ง
ผลปลาลุงเอ้ย
เฮากับมา
เบิ่ง
ได้ซำนี้
หอดที่เรียบร้อย
นี่นะ
ทีมงานเฮา
มันก็เศร้ากันว่าจะหดบ่แล้ว
เอาปลาลุงบ่ตาน่ะบ่ได้เฮ็ดปลาลุงเอ้ยสิปาดแข้งกินเลยเด้อนี่นะ
สิปาดแข่งตัวเอง
เอา
หางเขียวนี่เด้ โทรหาไผตะกี้เจ็บ
บ่ตาก็มาปลาลุงเอ้ยเพิ่นบ่ได้ไปแล่นตลาดเพิ่นก็มาหาเฮ็ดนำ
โทรหาเออติ้วได้โทรหาเบอร์เขาก็ได้
อืม
ปลาลุงเอ้ย
เอ้า
โทรหาแบบมันแบบปิดโทรหาเออ
แต่ว่าน้องมิวบ่ได้มา
จ้า
ติ้ว
อืม
น้องมิวบ่ได้มาเพิ่นเอาลูกน้อย
อืม
บ่ตาน่ะโสดปลาลุงเอ้ยว้าย
ว้าย
โสด
ใส่หักวาง
สายเดียว
เอาโสดว่าซั่น
โทรหาเออติ้ว
อืม
ป้าต้องเฮ็ดน้องขีดดอกนี่นะ
เอาโทรหาโทรหาเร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 าไป
อืม เอาหักเลยตัวนี้
โทรหาเออติ้วน่ะ
ออนแม่มไว้อยู่นะ
เอาจับสนามมึงด้วยน้องขีดเจ้าว่าซ้ำหนาเลยว่าจ๊ะ
เขามันมันเปิดชัดเด้บ่ได้เปิดเสียงเลยอย่างเราบ่ได้ยิน
เอาให้
เขาบ่โทรหาเออติ้วเบอร์ติ้ว
เบิ่งดูฮะ เบิ่งดีๆ
ไม่เจอเบอร์
แลกสนามเบิ่งไผสิใหญ่เฮ็ดกับหนาไผสิใหญ่
เจอเบอร์ติว
แลกออกข้างๆอ้าวเฮ็ดใหญ่กว่าไปเลย
เบอร์ติว
<laughs> เฮ็ดใหญ่กว่า ไปแล้วเฮ็ดจนเมื่อยเมื่อยบ่น้องเข็ดเมื่อยบ่
อ่า
น้องเข็ดบ่เคยมาย่างไกลปานนี้ปะลูกเอ้ย
อ้าวโควิดอีกแล้ว
เอามาฮอดนี้น้องเมฆก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปด้วยคลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุงเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาตายเด้อปะลุงอยากถึงพันสับไวๆนะ
ขอบพระคุณลวงหน้า อ่า หนึ่งพันซับอาจารย์น้องมิตรก็ขอให้ฮอดหนึ่งร้อยไวๆปะลุงเอ้ย ติดตาม ให้น้องมิตรหน่อยปะลุง
เฟซแล้วเดี๋ยวไปเฟซเรา
ขอบอันแล้วก็ขอบคุณขอบคุณอันทุกคนที่ติดตามหั่นแหละ
เออได้แล้วบอกตะได้
ขอบคุณขอบคุณผู้ติดตามผู้
เฮ็ดน่ะบ่ได้ได้แต่มักหนามันเลย
เป็นกำลังใจให้ปะลุงเอ้ย ไปแล้วสบายดี
มาดี